บางทีการที่เรามีความสุขหรือความทุกข์ เราจะเล่า ให้ใครฟังทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้นะคะทำไมถึงไม่ได้ เคยมีไหม เขาบอกว่าไทยหลอกไทย ใครหลอกใคร ก็ไม่เท่าก็ไม่เจ็บเท่ากับพี่ไทยหลอกไทยด้วยกันนี่แหละ มาอยู่ในต่างแดน เราต้องฝึกตัวเองให้เป็น ฝึกให้แกร่งให้ได้ มีความสุข ก็อยู่ที่ตัวเรา มีความทุกข์ ก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ คำนี้ทำไมเขาถึงบอกว่าไทยหลอกไทย ยิ่งมาอยู่ในต่างแดน มีเพื่อนเยอะ ใช่ว่าจะดี และใช่ว่าจะไม่ดี มีเพื่อนเยอะ รู้จักคนเยอะ อย่างที่เขาบอกไทยหลอกไทยทำไม เจอหน้ากัน ก็พูดเรื่องคนนั้นอยู่กับเราก็พูดเรื่องคนนี้ พอไปอยู่กับคนนั้นก็พูดเรื่องเรา เป็นอยู่แบบนี้ใครเจอบ้าง